สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักกันนะคะ ทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ เก็บผักขายเข้ากรุงเทพนะคะ ตอนนี้เราเก็บผักอะไรอยู่คะ เย้ง
กินครับ
บอกวิธีการลอกผักกับเพื่อนๆหน่อย ลอกยังไง เร็ว <laughs> ตอนนี้พรีเซนเตอร์ของเราอาย อายสาวๆ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ คนนี้โสด หันหน้ามาทางนี้สิ เร็ว ลอกผัก ลอกผักออก ลอกผัก ใบที่ไม่สวยทิ้งนะคะ แล้วเราก็ลอกเสร็จเราก็ม้วนราก ม้วนรากแล้วก็บีบน้ำ นี่ค่ะ โห รากขาวสวยมากเลย ใครสนใจผักทักมาได้เลยนะคะ มีขายตลอดทั้งปีค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์เจ้านายไว้ให้ ถ้าใครสนใจผัก
สวยพอกัน เดี๋ยวมันเกิน